รู้ไหมครับ ในคนอ้วน เนื้อเยื่อไขมันคอยกัดกินตัวเราจากข้างในอยู่ตลอดเวลา เนื้อเยื่อไขมันไม่ได้แค่เกาะอยู่กับอวัยวะของเราเฉยๆนะครับ หลังจากที่เรากินอาหารกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปแบบที่เราไม่รู้จักตัวเอง คาร์โบไฮเดรตจะถูกย่อยเป็นน้ำตาลกลูโคสและเก็บสะสมเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเนื้อเยื่อไขมัน ในช่วงแรกเซลล์ไขมันจะตอบสนองต่อการเก็บสะสมไตรกลีเซอไรด์ที่มากขึ้นด้วยการแบ่งตัวเพิ่มจำนวน แต่หากยังมีการเพิ่มไขมันของไตรกลีเซอไรด์จนถึงจุดๆหนึ่ง เซลล์ไขมันจะเกิดการตอบสนองด้วยการขยายขนาดขึ้นมาแทน จนกระทั่งเซลล์ไขมันมีขนาดใหญ่เบียดกันแน่น เกิดภาวะเครียด และเกิดการหลั่งสารก่ออักเสบออกมา ทำลายทั้งอวัยวะที่เนื้อเยื่อไขมันเกาะอยู่ รวมถึงเกิดการอักเสบทั่วร่างกายของเรา เหมือนอวัยวะต่างๆ ถูกเผาไหม้ตลอดเวลา เป็นสาเหตุของโรคอักเสบเรื้อรัง รวมถึงโรคมะเร็งด้วยครับ ดังนั้นรีบลดไขมันสะสมเพื่อสุขภาพที่ดีกันดีกว่าครับ